ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในช่อง Crypto Moon นะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญลูน่านะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ทีมงานของ Terra ได้เปิดเผยวันที่สำหรับเปิดตัวบล็อกเชนใหม่ หลังจากที่ชุมชนการโหวตให้ระบบนิเวศ Terra ถูกแยกออกจากกันโดยไม่มีอัลกอริทึมของ Stablecoin ตอนนี้ทีมงานได้เปิดเผยวันที่และเปิดตัวโปรโตคอลและ Luna Airdrop อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว โดย Terra 2.0 จะเปิดตัวในวันที่ 28 พฤษภาคม 2022 ตามรายงาน Terra 2.0 ได้รับความเห็นชอบจากชุมชนและผลโหวตโดยเสียงค่อนข้างมาก โดยทีมงาน Terra 2.0 จะไม่สร้างอัลกอริทึมของ Stablecoin เพื่อพิสูจน์ว่าระบบนิเวศของ Terra เป็นมากกว่า UST สำหรับในเทรนบนทวิตทีมงานได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติม รวมถึงวันที่สำหรับ Airdrop วันเวลาที่ถ่ายภาพ Snapshot และเวลาที่โปรโตคอลเปิดตัว Terra 2.0 กำลังจะมาถึง ชุมชนก็ได้ทำงานตลอดเวลาเพื่อประสานงานการเปิดตัวเชนใหม่ คาดว่า Terra จะพร้อมใช้งานในวันที่ 28 พฤษภาคม 2022 เวลาประมาณ 13.00 Luna บล็อกแรกของเชนใหม่จะถูกสร้างขึ้นตามเทรนตัวสำรวจบล็อก เช่นเดียวกับ Terra Station และตัวป้อนของ DApp Terra Observer ทั้งหมดจะทำงานได้อย่างสมบูรณ์เมื่อเชนเริ่มต้นทำงาน สำหรับ Luna Airdrop เป็นหนึ่งในหัวข้อที่มีการพูดคุยกันมากที่สุดในช่วงปลายปี คือการส่ง Airdrop ให้ผู้ที่ถือ Luna และ UST เพื่อชดเชยความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างล้มเหลว ตาม Medium ของผู้ถือสิทธิ์ Luna Classic UST Classic และ UST จะได้รับ Luna Airdrop บนสายเชนใหม่เมื่อมีการกำเนิดขึ้นนะครับจำนวน Luna ที่มีสิทธิ์ได้รับจะขึ้นอยู่กับประเภทของโทเค็นที่ถืออยู่ในสายเชน Terra Classic ช่วงเวลาที่ถือโทเค็นเหล่านี้ขึ้นอยู่กับภาพรวมก่อนการโจมตีและหลังโจมตี และปริมาณของโทเค็นที่ถือ อย่างไรก็ตามนักลงทุน Luna ต่างก็เฝ้ารอ Airdrop และโทเค็นใหม่เป็นอย่างมาก เชื่อว่าจะช่วยให้สินทรัพย์ของพวกเขากลับคืนขึ้นมาได้บ้างไม่มากก็น้อย ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารอัปเดต Luna ในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ